เนี่ยมาเข้ามาได้ยังไงบ้านไม่มีคนอยู่อ่ะไปลุกเลยค่ะ เอาตังมาจากไหนน่ะ เอาอะไรไปไหม ได้เอาอะไรไปบ้างไหม ไปลงข้างล่างเลยค่ะ เข้ามายังไงเนี่ย เปิดแอร์นอนด้วย เฮ้ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย อ๋อแสดงว่าหนูปีนมาสิ ทุบบ้านพี่ไหมเนี่ย เข้าปีนข้างหลังบ้านใช่ไหม ได้เอาอะไรพี่ไปหรือเปล่าพี่ดูหน่อยได้ไหม ได้อะไรไปบ้างไหม เอาอะไรไปมั่ง เอาอะไรไปมั่งเข้าจากห้องตรงไหน เข้าตรงนี้ ไม่ได้นะอย่างเงี้ยพี่ขอดูได้ไหมได้เอาอะไรพี่ไปไหม
ไปที่บ้านเลยงั้นอ่ะ ไปที่บ้านเลยมีใครอยู่บ้านไหม เปิดแอร์เย็นเชียบเลยอ่ะ หลับมานอนกี่วันแล้วเนี่ย เลาะมาจากตรงนู้นโอ้แล้วหนูไปเลาะบ้านคนอื่นได้ยังไงอ่ะ เลาะมาเนี่ยข้างกำแพงเข้าไปเปิดบ้านนอนอ่ะ โทรเลย อย่างนี้มันไม่ได้นะเนี่ย
ปีนหน้าต่างแล้วไปเปิดแอร์นอนอ่ะไปทอดอะไรกินในบ้านอ่ะเราก็แบบ ทอดของกินรื้อเต็มของในบ้านอ่ะ เขาไปงัดบ้านพี่แล้วเขาไปเปิดแอร์นอนอ่ะ ใช่ ใช่เปิดแอร์นอนแล้วรื้อของกินในบ้านอ่ะพี่ไม่รู้เขาอะไรออกมามั่งอ่ะดูให้พี่หน่อยได้ไหมอ่ะ ได้ค่ะได้ค่ะพี่ตกใจเลยนะพี่บอกหูสั่นเลยอ่ะแบบเปิดแอร์นอนเขาปีนกำแพงไปข้างหลังอ่ะ เขาบอกว่าเขาเข้าทางหน้าต่างไม่รู้ไปงัดตรงไหนเข้า เขาไปงัดบ้านพี่แล้วเขาไปเปิดแอร์นอนอ่ะ ใช่